อ่ะสวัสดีก็รอบนึงค่ะพี่น้องเอ้ยคอเจ็บบ่ไหวแล้วไลฟ์สดบ่ไหวกับพี่น้องนะคะถ้าไลฟ์สดเดี๋ยวจะเพลินอ่าเดี๋ยวสิเหตุงานต่อกับพี่น้องอ่ะป้ามาพูดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะเป็นประเด็นเลย <coughs> ป้าว่าจะพูดแต่วันก่อนแล้วนะคะพี่น้องเพราะว่าป้านะคะได้ นะไปดูคลิปหนึ่งนะนะคะพี่น้องเป็นการที่ว่านะจะพูดว่าจะสมน้ำหน้าหรือว่าจะเป็นการที่สงสารกันแน่นะคะนะฮะเรื่องยายหน่อไม้ต้มนะคะพี่น้องป้าจะพูดให้ฟังว่านะคะอดีตนะคะสีสหายของป้าจำลองนะคะสหายรักของเมจำลองนะคะพี่น้องโดนอะไรทุกคนได้เห็นไหมคะว่ามันเป็นกระแสนะเป็นการที่ว่าอุ้ยออกมาร้องห่มร้องไห้พี่น้องค่ะบอกแล้วไงฮะว่าในช่วงนี้นะคะพี่น้องในเรื่องการที่คนเราเนี่ยเห็นแก่ได้ นะเห็นแก่ได้นะคะพี่น้องนะคะ เอฟ ซี นะคะพี่น้องหลายๆคนเนี่ยนะคะบางทีมันอาจจะเชื่อได้และเชื่อไม่ได้นะคะป้าจะบอกสู่ฟังว่าเหตุผลทำไมนะคะอายายหน่อไม้ต้มเนี่ยถึงออกมานั่งร้องไห้เหตุผลเป็นการที่ขัดแย้งนะคะกับ เอฟ ซี เพื่อนรักนะพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนรักที่เคยกินเคยเที่ยวด้วยกันนะคะพี่น้องนะมีอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะคะเรื่องราวจะพูดให้ฟังว่านะคะเขาบอกว่าเออ เอฟ ซี ตัวนี้นะคะพี่น้องป้าจะพูดให้ฟังว่า เอฟ ซี คนนี้นะคะเพราะว่าอะไรเขาหวังผลประโยชน์ หวังผลประโยชน์ในเรื่องในการท่อง YouTube เพราะว่าเขาก็อยากทำ YouTube ใช่ไหมว่าว่าอยากให้คนรู้จักกันใช่ไหมอยากรู้จักก็เคยไปนะฮะอ่าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็หมาดำนี่แหละครับพี่น้องนะคะอ่าบินไปค่ะพี่น้องนะคะเออนะโอ้คนรู้จักคนนะอย่างงุ้นอย่างนี้รู้จักกันตีสนิทกันพอไปเมืองไทยก็ไปกินไปแดกด้วยกันนะพี่น้องผลสุดท้ายนะคะขัดผลประโยชน์นะคะเห็นแก่ได้แก่กินด้วยกันเห็นแก่ได้นี่แหละเป็นสิ่งที่ว่านะคะคนเราเนี่ยพูดไม่มีสัจจะนะคะ อ่าเขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะคะนะเขาบอกว่ามี เอฟ ซี นะคะพี่น้องทางต่างประเทศหมาดำกับพี่น้องนะคะได้ซื้อของส่งมาให้นะคะพี่น้องยายหน่อไม้ต้มนะคะพี่น้องเขาซื้อมาให้เป็นหยังค่ะพี่น้องเราบอกว่าอู้ได้ยินข่าวว่านี่นะฮะซื้อนาฬิกาโรเล็กมาสั่นพี่น้องป๊าดที่โท เอ้ยนะคะกูอยากรู้จังเลยว่ามันทำรวยจังเลยทำอะไรอาชีพอะไรคะเมโยกนะคะพี่น้องนะคะหิวแสงบ่ค่ะนะคะกูอยากจะถามว่าเฮ้ยมึงมีเงินซื้อนาฬิกาโรเล็กนะคะ ให้ เอฟ ซี อ่าพี่น้องนะคะว่า เอฟ ซี นี่ซื้อให้ยายหน่อไม้ต้มว่าสั่นนะคะแม่แม่สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ค่ะแม่ค่ะที่ซื้อของมาให้หนูหนูก็ไม่อยากได้หรอกนะคะแต่เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีน้ำใจที่แม่นะส่งมาให้หนูนะคะแต่หนูไม่ได้รับค่ะว่าสั้นบัดเนี่ยนะคะอันนี้เหตุผลเกิดขึ้นเพราะอะไร นะเพราะว่าก็นะคะอยากจะให้นะคะยายหน่อไม้ต้มเนี่ยลองคิดดู นะคะ กูจะอยากจะพูดว่านะคะด่าเนี่ยมาเขาไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังหรอกเขาก็ไม่ได้มาด่าเรานะคะแต่มาวิเคราะห์ดูว่า คิดพิจารณาดูว่าอีหมาดำอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันรวยจริงไหม ถ้ามันรวยจริงมันทำอาชีพอะไร นะคะก็พูดอยู่แล้วว่าหมาดำอยู่ต่างประเทศไม่ได้รวยหรอก ถ้ามันรวยจริงเนี่ยนะคะ อ่า มันโอนเงินให้มึงเท่าไหร่ ถ้ามึงบอกว่ามันจะซื้อนาฬิกาให้มึง นาฬิกาโรเล็กเนี่ย ราคาเรือนเท่าไหร่ของแท้น่ะ ไม่ต่ำกว่าแสนสองแสนบาท มันจะมีปัญญาซื้อให้มึงไหมกูถามสิอีน้องไหม บ้านนอกแล้วซัวซาดอยากได้เพราะมันหิวแสง มันเกาะกระแสมึงให้มึงเอ่ยสื่อมันอ่านสื่อมึงอยู่ตลอดอยากเป็นคนดังอยากมีชื่อเสียง กูจะถามสิว่าโรเล็กนั่นน่ะ ที่เอามาทะเลาะกันเนี่ยเป็นปัญหาเพราะอะไร นาฬิกาโรเล็ก กูไม่มีปัญญาซื้อหรอกค่ะขนาดกูซื้อนี่เรือนหนึ่งสองสามร้อยยูโรซื้อเนี่ยนะคะกูยังคิดแล้วคิดอีก นะแต่ถ้าจะซื้อให้คนอื่นราคาโรเล็กเนี่ยของแท้ฝังเพชร ราคาเรือนหนึ่งหลายแสนเป็นล้านถ้าฝังเพชร หมาตัวไหนเขาจะตาบอดซื้อให้มึง มึงคิดดูสิ มันเป็นการอ้างชื่อหิวแสง มันหลอกลวงจกตามึง มึงไม่มีปัญญาหรอกโรเล็กก๊อปปี้อยู่ที่นี่ก็มี ตลาดนัดมันเขียนว่าโรเล็ก นะ มันจะสร้างคอนเทนต์ ทำให้พวกมึงทะเลาะกันเองเขาจะลองใจว่ามึงมักได้หรือไม่ มึงก็ไปเอ่ยชื่อ อ่ามึงก็มีคนติดตามเยอะมันก็อยากฝากไง นะ ถ้ามันเรื่องจริงอ่ะอ่ามามันรวยอ่ะมันโอนเงินไปชดเชยมึงสิ แล้วใบรับประกันมีไหม นะมันบอกฝากคนไปให้ และอีคนฝากนั้นน่ะเป็นใครล่ะ แล้วมันเรื่องจริงไหมอ่ะ นะคะอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเขาอาจจะไม่ได้ส่งมาเขามีหลักฐานไหม เขาจะเป็นการที่ยุแย่ตะแคงรั่วให้มึงทะเลาะกันกับเพื่อนซีมึงหรือไม่ ไปแดกไปกินด้วยกัน นะ ถ้ามันมีของจริงอ่ะ มึงก็รอไปเมืองไทยไปให้ก็ได้ อ่ะมึงบอกว่ามึงจะไปอยู่ไม่ใช่เหรอ นะอีหมาดำของมึงอ่ะซื้อนาฬิกาโรเล็กให้อ่ะ นะฮะมึงโง่ มันซื้อให้มึงเนี่ยมันซื้อญาติสีพี่น้องมันไม่ดีกว่าเหรอ มันยังไม่มีปัญญาที่ใส่เลยมันได้ใส่ไหมกูถามสิแม่ยกมึงอะไปยกมือไหว้เขาแม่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 ทุกวันน่ะเอ่ยชื่อเขาทุกวันน่ะ เพื่ออะไรเขาหิวแสง เขาเกาะกระแสเขาอยากมีชื่อเสียงในโซเชียลเขาก็เปิดช่องนี่ไงเป็น เอฟ ซี ยายถอ เอฟ ซี ยายถอ เห็นนะ หน่อไม้ต้ม โง่นะมึงนี่ หนูคนตรงๆหนูได้ยินเสียงหมอลำหนูก็อยากดงอยากดิ้น มันสอนนิสัยมึงดิ้น ความมักความมักโลภมักได้ เห็นไหมคะ ปากมึงตรงแต่ใจมึงไม่ตรง กรรมตามสนองไง นะเขาเลยอยากจะบ่งบอกว่าเฮ้ย เอฟ ซี เนี่ยนะต่างประเทศของมึงเนี่ยเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี นะคะบูมก็ได้หรือ เอฟ ซี คนอื่นเขาก็ได้ที่เขาอยากจะหักหน้ามึง บอกว่ากูส่งเงินมาแล้วนะ กูส่งของมาแล้วนะกูส่งนาฬิกาโรเล็กมาให้มึงแล้วนะกูก็ทำคอนเทนต์ได้กูส่งนาฬิกาโรเล็กนะ กระเป๋าแบรนด์เนมหลุยให้มึงนะกูส่งไปแล้วได้รับหรือยังกูโกหกก็ได้ มึงจะไปเชื่ออะไร อยู่เมืองนอกเมืองนานเนี่ยอดอยากจะตายอีพวกหมาดำมึงอย่าไปเชื่อ มึงเห็นไหมบูมเขายังเจอ เอฟหน้าเอฟหลังเอฟแล้วเงินไม่มีติดหนี้เท่าไหร่แต่ละตัว มึงก็รู้อยู่แล้วพวกเนี้ย เอฟ ซี บางตัวเนี่ยนะคะมันเป็นอวตาร นะมันไปแกล้งมึงเพื่อให้มึงเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงให้มัน ไม่มีปัญญาที่จะซื้อได้หรอกโรเล็กอ่ะ อะตัวมันเองจะแดกยังไม่มีเลย ราคาเป็นหมื่นกว่ายูโรเนี่ย นะคะมีปัญญาเหรอ ไม่มีหรอก อ่ากูจะบอกมึงให้ มันมีหลักฐานไหมล่ะ มานั่งร้องห่มร้องไห้สะอื้นในคนสงสาร อ่าขอสติกเกอร์เขาก็โยนสติกเกอร์ให้มึง น่าสงสารอย่างงุ้นสงสารอย่างนี้พวกมึงสร้างคอนเทนต์ นะกูดูแล้วบางทีกูจะไม่ได้สงสารเลย กูดูแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นการสร้างคอนเทนต์มากกว่า อ่ะ เพราะว่ายอดวิวตัวนี้แต่ละช่องที่พวกหาแดกเนี่ยมันก็ตกกันทั้งนั้น อ่ะยอดวิวอ่ะ นะถ้าไม่มีคอนเทนต์ก็ไม่มีคนดูเฮ้ยกูสร้างคอนเทนต์ก่อนเว้ยกูโดนหลอก ถ้าเกิดมันเขาเอามาให้มึงจริงๆเนี่ย และมีคนที่มันส่งมาแล้วเนี่ยมาให้มึงมึงสามารถเนี่ยมีหลักฐานเนี่ยมึงเอาไปแจ้งความสิ อ่ะมึงแน่จริงเอาไปแจ้งความเลยถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่สร้างคอนเทนต์มาบีบน้ำตาให้ เอฟ ซี สงสารนะกูถามสิ เขาแจ้งความเลย นี่อีกคนนี้นะมีหมาดำตัวหนึ่งเนี่ยส่งนาฬิกาโรเล็กมาให้มามาแต่ไม่ถึงมือนะเจ้าของเขามาให้อีเจ้าของมันที่ส่งมาน่ะนะมีหลักฐานเอามาเขาแจ้งความเลยนะแล้วอย่าไม่ต้องมานั่งใส่ร้ายกัน เห็นไหมคะมันเสี้ยมให้พวกมึงทะเลาะกันเอง กูไม่เชื่อหรอกอมพระมาพูดกูไม่เชื่อ นะฮะกูไม่ได้อิจฉา หมาตัวไหนเขาจะกล้าให้มึง นะ ไปยกมือไหว้เขาแม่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  เขาเป็นการที่มาสร้างนะ ชื่อเสียงเนี่ยเกาะกระแสมึง นะ เขาให้มึงอ่ะพันหนึ่งอ่ะสองพันอ่ะนับว่าบุญแหละ ราคาเป็นแสนแสนกว่าเนี่ยมันไม่มีทางหรอก มึงอย่าไปหลงเชื่อ นะถ้ามีไอ้นั้นนะอีคนที่โดนนะคะเพื่อนซีเพื่อนรักแดกด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันน่ะ ถ้ามันเรื่องจริงเขาแจ้งความเลยถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะมึงฟ้องได้โอ้เนี่ยกูยอมติดคุกนะ อ่ามาฟ้องหนูได้นะแม่ฟ้องหนูได้นะมึงไปเชื่อเขาได้ไงแล้วมึงมีหลักฐานเหรอ เขาส่งหลักฐานให้มึงเหรอ อ่ะอีน้องไม่ต้มอีนางโง่ ส่งให้กูดูสิบ้าไม่เชื่อกูจะดูกูจะเป็นพยานให้กูไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วถ้ามึงมีหลักฐานว่าอีหมาดำตัวนั้นน่ะ ส่งมาให้มึงมีหลักฐานมีใบรับประกันราคามาให้มึงเนี่ย กูจะออกมาพูดมึงกูจะมาแก้ตัวให้มึงเลยเขาแจ้งความเลย กูว่ามึงโดนเสี้ยม นะเขาจะทำให้มึงเนี่ยทะเลาะกันเดี๋ยวจะโดนการฟ้องร้อง เพราะคนเขารักเขาเกลียดมึงก็มีคนเขาแกล้งมึงก็มีอย่าหูเบา มึงก็พูดเลยอ่ะไม่ได้ก็ไม่ได้ นะให้นั้นน่ะให้เจ้าของมันไปตามเอาเองที่มันฝากไอ้เนี่ยถ้ามันไม่รู้จักกันมันไม่กล้าฝากหรอก กูฝากเงินคนไปเนี่ยนะคะต่างประเทศไปเมืองไทยไปฝากเงินเนี่ยถ้ากูไม่ไว้ใจเนี่ยกูจะไม่ให้ กูฝากไปให้เขาไปเข้าเงินแบงก์ไทยเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราไว้ใจไม่ได้เนี่ย อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าคนนี้เขามีเงินอ่ะฝากเขาไปนะ พอโอนปั๊บเขาเข้ากูทันทีเลยเห็นไหมคะนั่นคือไม่ได้จกตาหลอกลวง นั่นคือเขาไม่ได้มีผลประโยชน์ในด้าน YouTube สร้างโซเชียล เห็นไหมคะ มึงโอนไปเขาเห็นสลิปเขาก็ให้มึงถ้าไม่ให้กูก็แจ้งความนี่คือคนเราอ่ะต้องไว้ใจกัน เห็นไหมคะ มึงอย่าไปเชื่อ เขาจะเสี้ยมให้มึงมีการที่ทะเลาะเบาะแว้งการขึ้นลงขึ้นศาลมึงบอกว่าหนูยอมติดคุกแม่นะคะเนี่ยทางแม่ทางอเมริกาเนี่ยนะคะเขารวยจริงเขาส่งมาให้หนูไหนหลักฐานน่ะ ถ้ามีหลักฐานน่ะมึงเอาไปเข้าแจ้งความเลย มึงจะได้เป็นคนที่ว่าเอาเอาไอ้คนที่ฝากมาน่ะนะ ที่รับฝากอ่ะถ้ามันไม่บริสุทธิ์ใจถ้ามันมักได้อ่ะจับแม่งเข้าคุกเลยยักยอกทรัพย์ นะคะติดคุกยี่สิบปี อ่ะ โดนทั้งปรับทั้งติดคุกเข้าไปแจ้งความเลยมันนั่งบีบน้ำตาร้องไห้ ถ้าไม่มีความจริงอ่ะ จริงๆอันนี้กูออกมาแนะนำมึงนะ อ่ะกูจะพูดให้ฟังนี่แหละค่ะพี่น้องนี่คือเป็นประเด็นในเรื่องเกี่ยวกับนะคะยายหน่อไม้ต้มออกมาร้องไห้โดน เอฟ ซี นะคะเพื่อนซีแม่ยกอเมริกา นะคะจกตาส่งนาฬิกาโรเล็กมาให้มีใครเชื่อไหมคะไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะนะคะถ้าเชื่อนะคะคุณไปหาหลักฐานมาแล้วคนบอกว่าคุณจะเอามาติดตามดูอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้มาปากฝากให้ดูแล้วกันนะคะพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาฝากเป็นคลิปต่อนะคะพี่น้องอ่ะขอบคุณมากมายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ